รวมพระฉาว พระแท้ในตำนาน โด่งดังเป็นคดีความทุกรูป เรื่องของทางโลกกับเรื่องของทางธรรม บางทีก็ยากจะแบ่งแยกตัดใจได้ยาก เพราะพระสงฆ์ก็คือมนุษย์ปุถุชนคนหนึ่ง ที่ตั้งใจที่จะลด ละ และตัดกิเลสจากทางโลก และหันหน้าเข้าสู่ทางธรรม แต่การครองตนให้อยู่ในพระธรรมวินัย ในสมณเพศ ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย และสามารถทำได้เสมอไป เราไปดูความหมายและนิยามของการเป็นพระกันก่อนค่ะ พระสงฆ์หรือภิกษุ ก็คือชายที่บวชเป็นพระในพระพุทธศาสนา โดยรวมซึ่งหมายถึงผู้ชายที่สละการครองตน สละจากการครองเรือน และสละจากการครองทรัพย์ เพื่อมาออกบวช และถือปฏิบัติตามพระธรรมวินัย อันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยต้องปฏิบัติตามศีลทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ พร้อมกับมีหน้าที่ศึกษาพระธรรมคำสอนให้รู้แจ้ง และเผยแผ่พระธรรมคำสอนแก่ปุถุชนทั่วไป ในอดีตที่ผ่านมาเห็นเรื่องราวของพระสงฆ์หลายต่อหลายรูป ถูกตีแผ่ในทางลบตามหน้าหนังสือพิมพ์ เรื่องราวโด่งดังจนคนเล่าขานเป็นตำนาน ถึงข้อผิดพลาดต่างๆ นานาไม่ว่าจะเป็น ยันตะ เณรแอ พระนิกร ภาวนาพุทโธ หรืออิสระมุนี จวบจนมาถึงยุคปัจจุบัน พระสงฆ์ที่ไม่สามารถครองตนตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ เช่นในอดีต ก็ถูกปาราชิกและโด่งดังเช่นกัน แต่วันนี้กลับไม่ใช่แค่หน้าหนังสือพิมพ์แล้วเท่านั้น เพราะโลกเปลี่ยนไปตามสื่อโซเชียล ดังนั้นข่าวสารต่างๆ ก็ปรากฏโดดเด่นขึ้นในเวลาอันรวดเร็ว โดยเฉพาะข่าวเชิงลบ ยิ่งแล้ว มนุษย์โซเชียลก็จะรีบช่วยกันขุดคุ้ย หาหลักฐานมายืนยันความผิดครั้งนั้นๆ และกับเรื่องราวล่าสุดที่เราเดินทางมาถึงยุคของเณรคำและธรรมชโย วันนี้เราจึงได้รวบรวมประวัติพระที่ถูกปาราชิกในตำนานอีกครั้ง ใครยังจะพอจำกันได้บ้าง เริ่มต้นกันที่คนแรก พระนิกร นิกร ยศคำจู หรือพระครูใบดีกานิกร ธรรมวาที อดีตพระนักเทศน์ชื่อดัง แห่งวัดสันปง ตำบลป่าไหน อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ที่มีผู้คนศรัทธาและลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมาก จนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบสาม ขณะที่พระนิกรกำลังมีชื่อเสียงเป็นพระนักเทศน์เสียงทอง กับต้องปราชิกขาดจากความเป็นพระ หลังมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับหญิงสาว จนมีบุตรด้วยกันและด้วยหลักฐานจดหมายรัก ภาพถ่ายก็ยังไม่อาจทำให้พระนิกรยอมสึก จากกรณีพระนิกรเป็นเหตุให้มีการแก้พรบ ปกครองสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ฉบับที่สอง ให้ตำรวจ อัยการ จับพระสึกได้ จนมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อดีตพระนิกร หรือธรรมรัตน์ ยศคำจู ซึ่งเปลี่ยนชื่อในเวลาต่อมา ได้เสียชีวิตลงด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนในปีนั้น สอง ยันตระ วินัยละอองสุวรรณ หรือพระวินัยอมโร ซึ่งรู้จักกันดีในชื่อ พระยันตระ อมโรภิกขุ อดีตภิกษุชื่อดังที่มีผู้ติดตามมาก ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศในช่วงหนึ่ง พระยันตระเกิดในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ก่อนบวชเป็นพระ เข้าปฏิบัติตนเป็นนักพรตฤาษีอยู่หลายปี จนเป็นที่รู้จักกว้างขวาง จากนั้นก็บวชเป็นพระเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ พัทธสีมา วัดรัตนาราม อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช บ้านเกิด จนมาปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พระยันตระถูกฟ้องร้องหลายข้อหา และถูกเปิดหลักฐาน เทปบันทึกการสนทนาล่อลวงเสพเมถุน และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเกี่ยวกับทางเพศมากมาย ทั้งที่เกิดในประเทศไทยและต่างประเทศ สุดท้าย พระยันตระก็พ้นจากความเป็นพระภิกษุ แต่เขาไม่ยอมรับมติสงฆ์ดังกล่าว ด้วยการปฏิญาณตนว่ายังเป็นพระภิกษุ และเปลี่ยนสีจีวรเป็นสีเขียว ทำให้ถูกสื่อขนานนามว่า จิ้งเขียว สมียันดะ ยันดะ เป็นต้น ทั้งนี้มีรายงานว่าเมื่อคดีหมดอายุความ เขาเดินทางกลับอีกครั้ง จากนั้นก็เดินทางกลับไปปักหลักอยู่สหรัฐอเมริกา ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาม เณรแอ หาน รักษาจิต หรือเณรแอจอมขมังเวท เจ้าของตำนานย่างเด็กเพื่อทำเสน่ห์ยาแฝด เณรแอ บรรพชาเป็นสามเณรอยู่หลายปี ก่อนจะถึงวัยบวชเป็นพระได้ เณรแอกลับหันไปเอาดีทางไสยศาสตร์ มนต์ดำ จนมีวิชาแกร่งกล้า และมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ว ในเรื่องทำเสน่ห์ ปลุกเสกของขลัง สะเดาะเคราะห์ ทำพิธีลงนะต่างๆ ปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยสามสิบเจ็ด ณ ใต้ถุนวัดหนองระกำ อำเภอหนองโคน จังหวัดสระบุรี เณรแอร์ย่างศพเด็ก เพื่อทำพิธีปลุกเสกกุมารทอง ซึ่งมีการบันทึกวิดีโอไว้เรียบร้อย เณรแอร์ติดคุกหนึ่งปี ตามคำพิพากษาของศาลจังหวัดสระบุรี จากนั้นก็มีคนนำเรื่องราวของเณรแอร์ไปทำเป็นภาพยนตร์ โดยใช้ชื่อว่า เณรแอร์จอมขมังเวท หลังพ้นโทษออกจากคุกก็เข้าสู่เส้นทางเดิม เปิดบ้านทำเสน่ห์จนร่ำรวย พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด เขาได้แต่งงานแต่ภรรยาของเขา กลับทนพฤติกรรม หลอกลวงหญิงสาวมาทำพิธีไม่ไหว จนเลิกรากัน และในพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ภรรยาเขาได้ร้องเรียนกับมูลนิธิปวีณาว่า เณรแอร์จอมลวงโลก หลอกข่มขืนหญิงสาวในขณะทำพิธีทางไสยศาสตร์ ตำรวจเข้าจับกุมเณรแอร์ขณะนอนหลับอยู่กับหญิงสาววัย สิบเก้า ปี โดยหญิงสาวเปิดเผยว่า เธอเต็มใจ เพราะไม่มีเงินจ่ายให้กับเณรแอร์ หลังขอให้ทำเสน่ห์ให้ เขาถูกจำคุกเป็นเวลา เจ็ดสิบห้า ปี แต่โทษจำคุกสูงสุดมีแค่ ยี่สิบ ปี แล้ววันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เขาได้รับการพระราชทานอภัยโทษ เนื่องจากตลอดเวลา สิบ ปี ที่ติดคุก เขามีพฤติกรรม และความประพฤติตัวดี เคารพกฎระเบียบ และยังให้ความร่วมมือกับเรือนจำเป็นอย่างดี จนได้รับการพ้นโทษ แต่เณรแอร์ต้องถูกจับกุมอีกครั้ง สาวรายหนึ่ง เขาแจ้งความถูกเณรแอร์หลอกลวง ยังยอมเสียเงินจำนวน ห้าหมื่น บาท และร่วมหลับนอนด้วย เพื่อทำพิธีเรียกสามีกลับมาคืนดี แต่แล้ววันแล้ววันเล่า สามีเธอก็ไม่กลับมาคืนดี และติดต่อเณรแอร์ไม่ได้ จึงเดินทางมาแจ้งความ จนจอมขมังเวทถูกจับกุมดังกล่าว สี่ ภาวนาพุทโธ จำลอง คนชื่อ หรือพระภาวนาพุทโธ พระดังแห่งวัดสามพราน ตำบลสามพราน อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ที่มีลูกศิษย์ลูกหาสายภาวนาจำนวนมาก แต่พอปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ชีวิตต้องเผชิญกับความเป็นจริง กรณีขืนใจเด็กสาวชาวกะเหรี่ยง ทั้งหกคน หลังอ้างว่ารับมาอุปการะและให้แม่ชีดูแลที่วัด ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยภาวนาพุทโธมีพฤติกรรมกระทำชำเราเด็กสาว โดยมีแม่ชีเป็นคนร่วมมือกระทำ หากเด็กคนไหนขัดขืน ก็จะถูกลงโทษ ด้วยการเดินจงกรมบนหินกรวดแหลมคม ภาวนาพุทโธถูกพิพากษาจำคุก หนึ่งร้อยหกสิบ ปี แต่ศาลได้กำหนดโทษจำคุกเหลือ ห้าสิบ ปี ตลอดเวลาที่อยู่ภายในคุก ก็ยังมีคนที่ศรัทธาเดินทางไปเยี่ยมภาวนาพุทโธ และฟังธรรมฟังเทศน์อยู่ตลอดเวลา ห้า อิสระมุนี พระอิสระมุนี หรือพระพีรพลเตชะปัญโย เดิมชื่อ นายบรรหาร อดีตเจ้าอาวาส วัดธรรมวิหารี วัดร่วมใจพัฒนา วัดป่าละอู อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี พระอิสระมุนี เป็นพระสงฆ์สายวิปัสสนาชื่อดัง และยังเป็นอดีตพระเลขาของหลวงปู่ชา สุภัทโท แห่งวัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี และยังเป็นพระที่อดีตนายกทักษิณชินวัตร นับถือและเลื่อมใสอย่างมาก ตอนที่พระอิสระมุนีเป็นพระเลขาของหลวงปู่ชา สุภัทโท แห่งวัดหนองป่าพง เกิดขัดแย้งกับลูกศิษย์ของหลวงปู่ชา ถูกกล่าวหาว่าโกงเงินของวัดจนถูกจับสึก จึงเดินทางมาที่จังหวัดเพชรบุรี ปักกลดและตั้งสงฆ์บริเวณป่าละอู ตำบลป่าแดง อำเภอแก่งกระจาน และพัฒนาจนกลายเป็นวัดธรรมวิหารี มีเนื้อที่กว่า สองร้อย ไร่ ความสามารถในการสั่งสอนธรรมะให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมของพระอิสระมุนี ถูกกล่าวถึงอย่างมาก จนได้ที่นิยามถึงตัวตนของตนเองไว้ว่า เราผู้มีชื่อว่าอิสระมุนี ไม่ใช่ฐานันดรบุคคล ไม่ใช่พระมหาเถระผู้มีวาสนายิ่งใหญ่มหึมา ที่ใครๆจะต้องกราบไหว้ ไม่ใช่พระมหาผู้มีความรู้กว้างขวาง จนไม่มีใครเทียมเท่า ไม่ใช่บัณฑิตศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยใด ไม่ใช่นักปราชญ์หรือนักวิชาการ หรือนักคิดที่ถูกคนเข้าให้ ดุษฎีบัณฑิต กิตติมศักดิ์กัน เป็นกระบุงกระบุง เพราะฉะนั้นเราจึงมีชื่อว่าอิสระมุนี ผู้ต้องการรู้จักเราก็จงรู้ที่ออกมาจากใจของเราตามที่กล่าวมานี้เถิด จนเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พระอิสระมุนีต้องปาราชิกหลังจากมีเพศสัมพันธ์กับสีกาคนสนิท เหตุการณ์ครั้งนั้นถูกเปิดเผยจากทีมงาน รายการถอดรหัสของสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ซึ่งเผยแพร่เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม พร้อมกับหลักฐานที่เป็นจดหมายเขียนถึงสีกาสาว ยาวถึงสิบหน้ากระดาษ และเทปสนทนาทางโทรศัพท์ ทั้งนี้พระอิสระมุนีก็ได้สึกจากสมณเพศในทันที แต่ข่าวพระอิสระมุนีทำให้ช่อง ไอ ที วี ได้รับรางวัลสารคดีเชิงข่าวยอดเยี่ยม รางวัล แสงชัย สุนทรวัฒน์ ในปีนั้นด้วย หก เณรคำ วีรพลสุขผล หรือพระวีรพล ฉันติโก ที่เรียกตัวเองว่าหลวงปู่เณรคำ ฉัตติโก และเป็นที่รู้จักกันในชื่อคำ อดีตพระวีรพล เกิดวันที่ สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ณ บ้านทรายมูล อำเภอพิบูลมังสาหาร เช่นกัน ก่อนจะกลับไปจำพรรษาอีกครั้งที่สำนักสงฆ์ขันติธรรม ต่อมาชาวบ้านได้ถวายที่ดินที่อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษให้กับเณรคำ เณรคำจึงสร้างสำนักสงฆ์ชื่อสำนักสงฆ์ขันติธรรมขึ้นที่ ซึ่งรู้จักกันว่าเป็นวัดป่าขันติธรรมในเวลาต่อมา เณรคำมีชื่อเสียงจากความสามารถในการสั่งสอน แต่ภายหลังถูกถอดจากสมณเพศในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพราะมีความผิดหลายประการ ด้วยภาพและวิดีโอหลักฐาน การใช้เครื่องบินส่วนตัว เมอร์เซเดสเบนซ์ พร้อมถือกระเป๋าหลุยส์ วิตตอง จนถึงขั้นต้องปาราชิก แต่ก็ยังคงเห็นเณรคำ ห่มผ้าเหลือง หลังหนี ไปกบดานที่สหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตาม เณรคำยังต้องข้อหาพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี กระทำชำเราเด็กหญิง ฉ้อโกงประชาชน ฟอกเงิน และความผิดพรบคอมพิวเตอร์อีกด้วย ล่าสุด เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ เณรคำ แต่งพระเดินทางกลับมาถึงเมืองไทย หลังมาดำเนินคดี งานนี้ภรรยาก็ออกมาเรียกร้องขอค่าเลี้ยงดูบุตรด้วย เจ็ด ธรรมชโย ชัยบูรณ์สุทธิผล หรือพระชัยบูรณ์ ธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ประธานมูลนิธิธรรมกาย และผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญา ในข้อหาสมคบกันฟอกเงิน ร่วมกันฟอกเงิน และรับของโจร ตามที่ศาลอาญาได้อนุมัติหมายจับ ลงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้งนี้ ธรรมชโยยังถูกกล่าวหาในคดีอาญา ฐานอื่นอีกหลายฐานความผิด ซึ่งอัยการคดีพิเศษมีความเห็นสั่งฟ้องในบางคดีด้วย แต่พระเทพญาณมหามุนีไม่ยอมมอบตัวตามหมายเรียก และได้หลบหนีคดีดังกล่าว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ถอดถอน พระเทพญาณมหามุนี พระชัยบูรณ์สุทธิผล ออกจากสมณศักดิ์ ตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบ ในเวลาต่อมา ตำรวจได้เข้าค้นวัดพระธรรมกาย เพื่อเข้าจับกุมธรรมโม แต่ศิษยานุศิษย์หลายร้อยคนก็รวมตัวกันต่อต้าน จนเป็นข่าวใหญ่โต กินพื้นที่สื่อเป็นอยู่สักพัก สุดท้ายปฏิบัติการค้นวัดก็ต้องยุติลง และธรรมชโยก็ได้อันตรธานหายตัวไป